สวยสะพรั่งเบลล่าราณีเป็นนางเอกลูกครึ่งที่แต่งชุดไทยได้งามมากเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเรียบร้อยแล้วสำหรับภาพยนตร์เรื่องบุพเพสันนิวาสสองที่นำนักแสดงโดยเบลล่าราณีและโป๊ปธนวรรธน์โดยเปิดตัวเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาโดยเบลล่ามาในลุคชุดไทยประยุกต์สีน้ำเงินเข้มขับผิวบอกเลยว่าลุคนี้เธอดูสวยและสง่างามเป็นอย่างมากโดยในอินสตาแกรมของเบลล่าเธอได้โพสต์ภาพพร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่าแม่หญิงเกสร เอ็กซ์ บุพเพสันนิวาสสอง ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะและวันนี้ทางทีมงานก็ได้นำภาพเหล่านั้นมาให้ชมกันด้วยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ